มาถึงประเด็นร้อนต่อไปจากข่าวชาวบ้านที่ฟังได้สบายๆง่ายๆนะครับทีนี้เรามาถึงข่าวที่ค่อนข้างจะเครียดนะครับอาจจะฟังยากแต่ว่าต้องรับรู้ครับ นั่นคือเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจนะครับซึ่งตอนนี้ ทางด้านท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าปีนี้นะครับเศรษฐกิจของเมืองไทยเราจะโตขึ้นประมาณ 3% ครับ ทีนี้บางคนก็สงสัยว่าคำว่าโตขึ้น 3% ความหมายคืออะไรนะครับถ้าเผื่อเราพูดง่ายๆนะครับคำว่าโตขึ้น 3% ก็คือถ้าเผื่อปีที่ แล้วนะครับปี 64 รายได้ของคนทั้งประเทศมีอยู่100 บาทนะครับ มาปีนี้ปี 65 นะครับรายได้รวมของคนทั้งประเทศจะเพิ่มขึ้นเป็น603 บาทนี่คือความหมายของคำว่าโตขึ้น 3% จะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ถามว่าการที่โตขึ้น 3% นี้ถือว่ามากหรือน้อยเพียงพอหรือไม่นะครับก็พูดตามตรงนะฮะตัวเลขโต 3% นี้ไม่พอแล้วครับไม่พอถ้าเผื่อจะให้ดีก็ควรจะโตไม่ต่ำกว่า 5% แต่ก็เป็นเรื่องยากในสภาวะปัจจุบันนี้ครับจะมีไม่กี่ประเทศหรอกครับที่โตได้ถึง 5% หรือว่า 8% นะครับ ทางด้านมติชนมีการรายงานข่าวในวันนี้นะครับจากการแถลงข่าวของคุณดนุชาพิชยนันท์คนนี้ก็เป็นเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ชาวบ้านเรียกย่อว่าสภาพัฒน์นั่นแหละครับ ได้มีการปาฐกถาพิเศษโอกาสใหม่นะครับ ที่จัดโดยทางด้านสำนักพิมพ์มติชนที่โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำกรุงเทพ เขาใช้ภาษาอังกฤษและภาษาไทยนี้ผสมกันบอกว่าสู่โอกาสใหม่ Stronger Thailand นะครับ เป็นการปาฐกถาพิเศษนะครับโดยทางด้านคุณดนุชาก็บอกว่าหลังเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับทางด้านเศรษฐกิจไทยก็มีการเผชิญกับวิกฤตที่ซับซ้อนมากขึ้น สามารถเกิดขึ้นและก็เป็นปัญหาที่คาดการณ์ได้ยากลำบากขึ้นส่งผลทำให้เศรษฐกิจเกิดการชะลอตัว ถ้าเผื่อ นักวิชาการบางคนเขาจะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มันคลุมเครือไม่มีอะไรที่ชัดเจนและก็ผันผวนง่ายไม่มีความแน่นอนครับนี่คือสภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วง2ปีที่ผ่านมาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าครับและมีความผันผวนสูงนี่คือสิ่งที่เราเจอมานะครับ โดยทางท่านเลขาบอกว่าช่วง2ปีนะครับที่เกิดการระบาดนี้เราได้มีการบริหารจัดการ3เรื่องหลักก็คือ 1. การรักษาชีวิตของประชาชนผ่านการรักษาพยาบาลจัดหาวัคซีนป้องกันโรคและก็มีการระดมฉีดให้ได้มากที่สุด 2. การเยียวยาประชาชนช่วงแรกช่วยเหลือกลุ่มอาชีพอิสระต่อมาก็ช่วยเหลือกลุ่มเจาะจงมากขึ้นและก็มีการใช้มาตรการดึงผู้มีอาชีพอิสระเข้ามาอยู่ในระบบของการประกันสังคมหรือว่ามาตรา 40 มากขึ้น และก็ 3 คือใช้วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่เหมาะสมหลัง 2 ปีนะครับเครื่องยนต์เศรษฐกิจมีจำกัดต้องใช้ทรัพยากรภายในประเทศพยุงเศรษฐกิจครับ มีการแก้ปัญหาหนี้สินและก็ SME ผ่านการออกมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยและก็มาตรการของรัฐซึ่งสามารถที่จะบรรเทาประชาชนและก็พยุงเศรษฐกิจได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งมาจนถึงปีพ.ศ. 2564 ครับการส่งออกปรับตัวดีขึ้นแต่ก็ยังมีปัญหาโควิดระบาดหนักอีก2ครั้งในช่วงต้นปีและก็ไตรมาส 3 ของปี 64 ทำให้เศรษฐกิจที่กำลังจะโงหัวขึ้นก็กลายเป็นว่าติดลบอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ท่านเลขาว่าอย่างนี้ครับนะฮะ ในขณะเดียวกันทีนี้ท่านเลขาเองก็มีการฉายภาพนะครับเศรษฐกิจของปีพ.ศ. 2565 ท่านบอกว่าสำหรับสถานการณ์ปี 2565 นะครับเมื่อต้นปีเศรษฐกิจเผชิญหน้ากับ ปัญหาการระบาดของโอไมครอนแต่อาการไม่รุนแรงมากนัก การแพทย์ของไทยยังสามารถรับมือได้ครับโดยได้ประกาศตัวเลขว่าเศรษฐกิจจะสามารถไปต่อได้ แต่ว่าต่อมาประเทศไทยก็เผชิญกับปัญหาสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนต้องปรับตัวเลขประมาณการส่งต้องมีการปรับตัวเลขประมาณการอีกครั้งหนึ่งครับและก็ตัวเลขก็ลดลงมาหลังจากที่มีปัจจัยการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนื่องจากว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ และมติชนเองก็มีการโค้ดเอาคำพูดของท่านเลขาสภาพัฒน์บอกว่าสะท้อนเห็นว่าช่วงต่อจากนี้ครับถึงระยะข้างหน้าโลกจะมีความซับซ้อนและก็มีความเสี่ยงมากขึ้น โดยเฉพาะปัญหาผลกระทบทางภูมิศาสตร์การเมืองจะรุนแรงขึ้นเกิดการแบ่งขั้วอำนาจมากขึ้นจึงเป็นจุดที่ทำให้เศรษฐกิจไทยระยะถัดไปครับต้องวางตำแหน่งให้ดีประสานทุกประเทศได้ พูดง่ายๆเราจะต้องวางตัวนี่คือเป็นกลางกับทุกขั้วนะครับไม่สามารถจะเลือกขั้วใดขั้วหนึ่งได้เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะมีการแบ่งขั้วอำนาจกันชัดเจนระหว่างทางด้านจีนรัสเซียและก็ยุโรปกับอเมริกาครับนะฮะค่อนข้างจะชัดเจน ในขณะที่ทางด้านเศรษฐกิจครึ่งหลังของปี 2565 ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังได้มีการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยว่าขยายตัวชัวร์ๆนี่คือน่าจะขยายตัวได้ประมาณ 3% แน่ๆครับเพราะว่าการส่งออกยังมีอานิสงส์แม้ว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนจะเป็นความเสี่ยงแต่ก็เป็นโอกาสด้านของการส่งออกอาหารด้วย ในขณะที่การท่องเที่ยวหลังได้เปิดประเทศไป5เดือนที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วประมาณ2ล้านคนแล้วก็คาดว่าช่วงหลังนะครับในปี 2565 นะครับจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ7ล้านถึง10ล้านคนทำให้ภาคท่องเที่ยวเกิดการฟื้นตัวได้มากขึ้น อีกทั้งรัฐได้มีการต่อมาตรการเราเที่ยวด้วยกันคาดว่าจะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวในประเทศเดินทางได้ต่อเนื่องครับ ส่วนทางด้านการบริโภคของภาคเอกชนก็จะมีการเติบโตมากขึ้นถึง 8% สะท้อนว่ากิจกรรมในประเทศกระเตื้องขึ้นและก็การลงทุนยังสามารถไปได้อยู่นะฮะส่วนที่เป็นปัญหาคาดว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเงินเฟ้อจากราคาพลังงานปรับตัวสูงขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ครับและก็พยายามแก้ปัญหาด้วยการนำเอามาตรการนี้เข้าไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนครับ ท่านบอกว่าเศรษฐกิจของไทยปี 2565 มีแนวโน้มนะครับจะฟื้นตัวดีขึ้นและก็จะปรับตัวดีต่อเนื่องไปจนถึงปี 2566 ซึ่งปีนี้คาดว่าเศรษฐกิจของไทยเราจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ 3% 3% นะครับ และก็ปีหน้าคือปี 66 นะครับน่าจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณ 3.7% และก็มีปัจจัยของการสนับสนุนการฟื้นตัวของการใช้จ่ายในประเทศการส่งออกยังคงขยายตัวได้สูงถึง 18% นะครับและก็มีการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวแต่ก็ยังมีข้อจำกัดเป็นความเสี่ยงจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลกสงครามรัสเซียกับยูเครนและก็เศรษฐกิจจีนเองก็เริ่มชะลอตัวครับหนี้ครัวเรือนก็เพิ่มมากขึ้นเงินเฟ้อไปทั่วโลกที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งไทยเมื่อเดือนพฤษภาคมเรามีเงินเฟ้อสูงถึง 7.1% นะครับมาจากราคาพลังงานและก็อาหารครับแต่ก็ต้องขอบคุณผู้ผลิตที่ยังไม่ส่งผ่านต้นทุนไปยังสู่ผู้บริโภคมากนักครับแต่ว่าบางสินค้าก็มีการปล่อยปรับราคานะครับเพราะว่าต้นทุนแพงเกินกว่าที่ผู้ผลิตจะแบกรับภาระไหวครับ ทั้งนี้รัฐบาลเองได้ออกมาตรการมาช่วยบรรเทาภาระของประชาชนบ้างแล้วนะครับและก็จะมีอีก8มาตรการได้ผ่านการอนุมัติจากครม.เมื่อการประชุมเมื่อวานนี้เองครับก็คือวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ได้มีการออกมาตรการเพิ่มเติมอีกจากการอนุมัติของครม.นะครับในส่วนนี้เป็นเรื่องที่รัฐจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือประชาชนอย่างเช่นกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงใช้เงินไปแล้วด้านก็มีการใช้เงินไปแล้วครับ ด้านของการช่วยเหลือค่าแก๊ส LPG สำหรับภาคครัวเรือนและก็มีการช่วยเหลืออุดหนุนค่าราคาน้ำมันเพื่อให้ราคาไม่สูงเกินไป ถ้าเผื่อเราเทียบกับประเทศในภูมิภาคเดียวกันคือในกลุ่มอาเซียนราคาน้ำมันของไทยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำ คือถ้าเผื่อถูกสุดนะครับถ้าที่ผมดูข้อมูลมานี่ถูกสุดก็คือบรูไน อันดับ2ที่ถูกสุดก็คือมาเลเซียอันดับ3ก็คือประเทศไทยครับ อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเผื่อแพงสุดนี่ครับอันดับ1นี่คือสิงคโปร์ครับอันดับ2นะครับน่าจะเป็นถ้าเผื่อเป็นเบนซินนะฮะน่าจะเป็นประเทศลาวครับ และก็ต่อไปก็เป็นฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นไทยเรานี่ถือว่าถ้าเผื่อเทียบในภูมิภาคของอาเซียนด้วยกันนะครับไทยเรายังถือว่าค่าน้ำมันนี่ยังถือว่าอยู่ใน โซนของประเทศที่ถูกครับราคาถูก ซึ่งก็ว่าไปแล้วก็คือราคาน้ำมันก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับดังนั้นการที่รัฐออกมาตรการด้านพลังงานออกมาก็เป็นการช่วยลดต้นทุนให้แก่ทุกภาคส่วนให้ได้รับผลกระทบที่น้อยลงครับ ผู้ที่จะเข้ามาดูแลก็คือกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปัจจุบันนี้ภาระที่เกิดขึ้นกับกองทุนน้ำมันติดลบไปกว่า 90,000 ล้านบาทคาดว่าสิ้นเดือนมิถุนายนอาจจะติดลบไปถึง 100,000 ล้านบาทครับจากราคาน้ำมันแพงก็พยายามให้หลายหน่วยงานเข้ามาพูดคุยและก็บริหารจัดการราคาพลังงานในประเทศให้ดีที่สุดและก็หลังเดือนกันยายนนะครับจะเข้าไปดูต่อไปว่ามีส่วนใดที่จะต่อมาตรการออกไปได้อีกแต่ก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนปรับตัวช่วยกันประหยัดพลังงานอย่างเต็มที่ครับนะฮะนี่ท่านเลขาสภาพัฒน์ว่านะครับ จากปัจจัยที่เกิดขึ้นภาคธุรกิจของไทยเรามีเงินให้กู้ยืมเพื่อเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจมากขึ้นโดยสินเชื่อภาคเอกชนมีการขยายตัวต่อเนื่องทั้งสินเชื่อภาคธุรกิจภาคครัวเรือนและก็สินเชื่อแก่ธุรกิจ SME ที่ขยายตัวนับตั้งแต่มีการระบาดของโควิดส่วนหนี้สินของภาคธุรกิจที่เป็นหนี้ที่ไม่เกิดก่อให้เกิดรายได้ในภาพรวมยังทรงตัวและก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมากนักครับตรงนี้ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์เริ่มปรับตัวดีขึ้นแม้ว่าในความรู้สึกยังคิดว่าเศรษฐกิจยังไม่ปรับตัวมากนักเพราะว่าเศรษฐกิจจะค่อยๆขยายตัวในภาพใหญ่มากขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับก่อนที่ทางด้านท่านเลขาสภาพัฒน์จะลงจากเวทีท่านเองก็ทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่านะครับสำหรับสถานการณ์ในปี 2566 อาจเกิดปัญหาด้านภูมิศาสตร์ด้านการเมืองมากขึ้นซึ่งประเทศไทยต้องยืนอยู่ในจุดที่ได้ประโยชน์มากที่สุดโดยระยะถัดไปนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและก็ช่วยขับเคลื่อนประเทศถัดไป เราต้องยืนอยู่ให้ได้ครับและต้องปรับตัวให้ได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งไทยจะอยู่แบบเดิมไม่ได้ต้องปรับตัวแบบรอบด้านครับต้องมีการสร้างจุดขายใหม่ๆมากขึ้นซึ่งทิศทางที่ได้มีการหารือกับครม.เห็นชอบแล้วในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่3นะครับได้มีการกำหนด 13 จุดมุ่งหมายสู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่าสังคมเดินหน้าแบบยั่งยืนครับ นี่คือบทสรุปนะครับของทางท่านเลขาธิการสภาพัฒน์นะฮะก็คือทางด้านนายดนุชานะครับ พิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติในเป็นการเป็นองค์ปาฐกในการปาฐกถาพิเศษนะครับ ในงานของหนังสือพิมพ์มติชนที่โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำครับ ในหัวข้อคือสู่โอกาสใหม่ Stronger Stronger Thailand ครับ นี่ก็เป็นภาษาของทางด้านสื่อมวลชนภาษาของนักวิชาการนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อดูแล้วท่านเองก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ศัพท์แสงที่ดูมันยากนะครับก็พยายามที่จะใช้ศัพท์แสงที่ฟังได้ง่ายแต่ว่าถ้าเผื่อคนที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะดูว่าฟังยากครับเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเผื่อโดยสรุปนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเจอปัญหาเรื่องราวของน้ำมันราคาแพงสินค้าบางอย่างราคาแพงนะครับแล้วก็มีภาวะเงินเฟ้อสูงถึง 7.1% นะครับแต่เราก็ยังมีความโชคดีตรงที่การส่งออกเราส่งออกได้มากขึ้นประมาณ7 กว่า 7 กว่าๆนะครับเปอร์เซ็นต์ และก็การขยายตัวของเราก็ถือว่า ขยายตัวปี 65 นี้ประมาณ 3% ปี 66 น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.7% ครับ แต่ก็มีปัจจัยภายนอกที่เรากำกับควบคุมดูแลไม่ได้ก็คือเรื่องราวของรัสเซียกับยูเครน และก็เศรษฐกิจของจีนเองก็แผ่วลงตอนนี้ครับ และเราต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเมืองไทยเราคือประเทศจีน ถ้าเผื่อบังเอิญว่าเศรษฐกิจของจีนไม่ดีนะครับ มันก็จะทำให้คนที่มาท่องเที่ยวเมืองไทยเราก็อาจจะลดน้อยลง ตั้งแต่เราเปิดประเทศมา 5 เดือน ก็มีคนมาท่องเที่ยวแล้วประมาณ 2 ล้าน 3 ล้านคน ก็คาดว่าถ้าเผื่อทั้งปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านคนครับ นี่เป็นการพยากรณ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หลายคนก็เริ่ม เดินทางไปมาท่องเที่ยวแล้วนะครับ แม้แต่ไทยเราเองก็เริ่มออกไปท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วครับ ก็ต้องจับตาดูนะฮะ ทีนี้เวลาที่เราเปรียบเทียบนะครับ เราก็จำเป็นต้องเปรียบเทียบในระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน ว่าประเทศไหนที่มีการเติบโตได้ดีกว่าเพื่อนนะครับ นะฮะ ถ้าเผื่อผมดูคร่าวๆนะฮะ ประเทศที่เติบโตได้ดีนะฮะ ก็น่าจะเป็นเวียดนามประมาณนี้ครับ ของเราเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่นะครับ เศรษฐกิจขนาดใหญ่ แล้วก็ขณะเดียวกันประเทศที่เจอเศรษฐกิจที่หนักมากตอนนี้ครับ ก็คือสปป.ลาวตอนนี้ครับ ถือว่าเป็นประเทศที่เจอปัญหาหนักกว่าเพื่อนนะครับ ในกลุ่มอาเซียนด้วยกันครับนะฮะ นี่คือภาพรวมที่ผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ จากทางท่านเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการนี้ครับ ถ้าเผื่อใครทำงานมาจนครบอายุ เกษียณอายุราชการ และก็จะเกษียณในวันที่ 30 กันยายนนี้ครับ และก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเรานะครับ อยากกลับมาอยู่ อมอไอแมะ เพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ ก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่2คน2ตายายนะครับ อยากจะอยู่อมอไอแมะก็อยากอยู่บ้านที่ดูแลรักษาง่าย บ้านมีคุณภาพทำเลก็เหมาะสมไปมาก็สะดวกเลือกที่นี่เลยครับ นั่นคือเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้าง ด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกัน โครงการนี้อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ ห่างจากปากซอยนี้ถ้าเผื่อขับรถเข้าไปก็ประมาณ 2-3 นาทีด้านซ้ายมือครับ เป็นบ้านคุณภาพนะครับ เพราะว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลัง แล้วก็วงกบประตูใช้ไม้แคน แล้วก็ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับ และก็สวนสุขภาพครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี 8 รายการนะครับ มุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำ ชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิต ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ซอยรุ่งโรจน์ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับตรงไปที่ครับอีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง ตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะครับให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีด ให้คุณเลือกครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ 10 ประตูกระบะ 10 ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander นะครับและก็รวมไปถึงรถออฟโรดก็คือ V-Cross ครับและก็รถอเนกประสงค์ Mu X ครับซึ่งออกแบบได้อย่างสวยงามภายนอกนี่ดูเหมือนเป็นรถ SUV ชั้นดีขนาดใหญ่ครับส่วนภายในก็ฮารุฮาราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับแต่นี่คือรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งครับ Mu X ครับและตอนนี้เขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change นะครับก็คือกระจังหน้าปรับเปลี่ยนใหม่ เพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกใหม่ล้อแม็กก็ลายใหม่ครับแต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมไปเลือกซื้อเลือกขับได้ครับที่อีซูซุตังปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเด็ดอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่ 10 นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับ รถผมเองทุกคันนี่เติม Easy ครับเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนขนาดว่าหม้อน้ำรั่วนะครับน้ำแห้งครับเป็นเดือน2เดือนครับแต่ว่าขับไปไม่มีน็อกครับนะฮะแต่ว่าเครื่องร้อนหน่อยหนึ่งเครื่องร้อนเพราะว่า Easy เลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาและก็อุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลเซอร์วิสถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็เรืองทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้เซอร์วิสตรงข้ามตึกดีแท็ทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกมั่นใจนะฮะเลือกเติม Easy ครับ